สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า นี่เป็นขนมของทางร้านสานะคะ ร้านเราเป็นร้านเล็กๆค่ะทุกคน เริ่มต้นด้วยเงินที่เหลือกลับมาจากเกาหลีนะคะ คือกลับมาสานต่อนะคะ เพราะว่าสาทำอาชีพนี้มาประมาณเกือบเกือบหกปีนะคะ แล้วก็ได้ไปเกาหลี เนื่องด้วยเศรษฐกิจนะตอนนั้นคือยางราคาถูกมากนะคะ แล้วคนก็ไม่มีกำลังที่จะซื้อเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ สาก็เลยได้ตัดสินใจที่จะไปเกาหลีเพื่อหาเงินทุน เงินก้อน เงินสำรอง เพื่อที่จะมาตั้งต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ แล้วพอเราเริ่มอยู่ตัวค่ะทุกคน เริ่มมีลูกค้านะคะ เริ่มมีลูกค้าติดใจในรสชาติขนม สาได้ขยับขยายเต็นท์เป็นเต็นท์สามหลัง เหมือนในภาพเลยนะคะทุกคน จากตอนแรกเป็นแค่โต๊ะพับโต๊ะสีแดงเล็กๆแค่นั้นเองนะคะ จนทุกวันนี้สามโต๊ะสามเต็นท์ยาวเกินห้าเมตร โต๊ะอันนี้นะคะ ประมาณหก เจ็ด แปด เก้า เกือบเก้าเมตรนะคะ โดยสาก็อาศัยเต็นท์นะคะ ก็คือยังไม่ลงทุนเยอะ ก็อาศัยอ่ะลูกค้าเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆไปก่อนนะคะทุกคน ก็เริ่มมีเค้กนะคะ เริ่มมีการไปเรียนเค้กบ้างบราวนี่บ้างขออภัยในในเตาอบที่เก่านะคะ เพราะว่าเตาอบเนี่ยเป็นเตาอบตั้งแต่ที่สาไปฝึกทำขนมนะคะ ก็ใช้มาประมาณหกปีแล้วจนว่ากลับจากเกาหลีมา แล้วก็ยังมาใช้เตาอบตัวนี้นะคะ คือสาไปเกาหลีสาไม่ได้ขายอุปกรณ์อะไรแม้แต่ชิ้นเดียวของสาเลยนะเพื่อนๆ เพราะสาตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่กับอุดมคติของตัวเอง อ่า มุ่งมั่นกับเจตนารมณ์ของตัวเองนะคะ ว่าถึงทำงานกลับมาจากเกาหลีมีเงินแล้วพออยู่ได้แล้ว ก็ขอกลับมาทำงานที่ตัวเองรักนะคะ ก็คืองานขนมนะคะ สาเลยเลือกที่จะไม่ทิ้งอุปกรณ์ใดๆ หรือขายอุปกรณ์ใดๆแม้แต่ชิ้นเดียว ทุกอย่างถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แรกๆอาจจะทำยังไม่สวยยังไม่ลงตัวนะคะ แต่ผลตอบรับดีมากนะเพื่อนๆดีมากดีสุดๆเลยคือช่วงนั้นสาขายของแบบ คือมีความภาคภูมิใจมากว่าเฮ้ยถ้าเราขายได้รายได้ขนาดนี้เราไม่น่าไปเกาหลีเลย คือแอบคิดนะทุกคนเออคือแอบคิด คือตอนนั้นน่ะเด็กมหาลัยเยอะ เด็กมหาลัยเปิดปกติโควิดไม่มีนะคะ การขายของแบบคล่องมือคล่องตัวมากค่ะทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมขนมที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ ยี่สิบ ไส้ ที่สาทำออกมาแต่ละวัน แป้งเป็น สิบสอง สิบสาม กิโลค่ะทุกคน แต่สาจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อันไหนหมดใส่ไส้ อันไหนหมดใส่ไส้ นี่คือรูปร้านที่ตั้งใหม่ๆเลยนะคะทุกคน ตั้งเต็นท์เดียวค่ะทุกคน เต็นท์สีแดงราคาไม่เกิน สามพัน กับโต๊ะนะคะ โต๊ะนี้เริ่มจะมีการขยาย ขยายเลนออกมามากกว่าเต็นท์แล้วนะคะ คือตอนนั้นดีใจมาก คือตอนนั้นตีแป้งวันละประมาณโล สองโล สามโล เพื่อที่จะลองลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าให้ความสนใจกับขนมเรามากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะขายได้ไหม เราจะมีฐานลูกค้าไหม อย่างนี้นะคะ คือแบบคนขายต้องสามคน สี่คนกันเลยนะคะทุกคน คือแบบผู้คนต่างให้ความสนใจมาก คือแบบขายแบบไม่รู้จะขายยังไงทุกคน ขายเทน้ำเทท่า คือเอาอะไรออกมาไส้นี้หมด หรืออะไร คือสมมติลูกค้าตั้งใจจะมากินไก่หยอง แต่ไก่หยองหมด ดันมีฝอยทอง เขาก็เอาไปนะคะทุกคน คือลูกค้าน่ารักมาก ลูกค้าที่ร้านเป็นลูกค้าที่แบบไม่เรื่องมาก ไม่เรื่องเยอะ ไม่ถามเซาซี ไม่อะไร เอ้ย ตัวนี้หมดแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว อ่ะ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเมื่อเราเป็นแม่ค้าเราต้องรับลูกค้าให้ได้หมดนะคะ อ่า ต่อไปนี่ก็คือแป้งโดนะคะ ก็คือสากลับมาเราก็มุ่งมั่นเลยนะคะ ผลตอบรับของเราดีมาก ดี ดีจนเราทำไม่ไหว อ่า ดีจนเราไม่มีเวลากินข้าวนะคะ ดีจนมัน มันต้องไม่ใช่สองคนแล้ว เพราะว่าสาทำแค่สองคนแฟน แล้วก็สานะคะ มันเริ่มจะไม่ไหวในแป้ง สิบสาม กิโล สาเริ่มทำงานเปิดเครื่องตีแป้งตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ หกโมงเช้าจนเที่ยงบางครั้งข้าวยังไม่ได้กินเลยเพื่อนๆ เที่ยงแล้วบ่ายสอง บางทีบ่ายสอง บ่ายสาม สากับแฟนถึงจะได้กินข้าวนะคะ ส่วนลูกก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าแม่ช่วยเลี้ยงนะคะ ก็คือ เอ่อ ก็ให้เงินท่านไป จนเราตัดสินใจกันแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วนะ มันทำกันไม่ได้แล้ว มันไม่มีเวลากินข้าว มันไม่มีเวลาหยุดแล้ว มันหลายๆอย่างแล้ว จนสาต้องไป อ่า ต้องจ้างลูกน้องมาหนึ่งคน เพื่อที่จะยืนทอดนะคะ เพราะปกติอ่ะ สาจะให้แฟนใส่แล้วสามาทอด สลับ สลับตำแหน่งกันไปกันมากันไปกันมา แต่มันก็จะมีปัญหาอีกที่ว่าเราต้องวิ่งขายเองด้วยนะคะ ก็คือวิ่งออกมาพอลูกค้ามาเอาวิ่งออกมาหน้าร้าน พอลูกค้ามาเราวิ่งออกมาหน้าร้าน ซึ่งมันเหนื่อยเกินความจำเป็นแล้ว ก็เลยตัดสินใจจ้างลูกน้องมาหนึ่งคนนะคะ นี่ก็คือของที่สาตุนมาไว้ใช้นะคะ เพราะมันต้องบ้านสาอยู่ห่างจากในเมือง ไปกลับ ไปแปดสิบกับแปดสิบก็ร้อยหกสิบกิโลนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสาไม่ค่อยมีเวลาไปเอาของด้วยเพื่อนๆ คือเราขายดีไง แล้วถ้าเราจะปิดร้านเพื่อไปเอาของมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วเหมือนแฟนสาเขาก็ไม่ได้ถนัดเรื่องซื้อของ เรื่องเช็คของอะไรเงี้ย คือจะเป็นสาเช็คแล้วก็ลงไปเอาของอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้ต้องซื้อเยอะๆหน่อย เหมือนแป้งน้ำมันทีละสองสามลัง เกล็ดขนมปังก็ยกลังมา แป้งก็ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบห้าลัง ยี่สิบลังนะคะ ต่อการใช้งาน ก็คือของเท่านี้อ่ะทุกคน อ่า จะอยู่ได้ จะอยู่ได้ประมาณ สี่วัน ห้าวันนะคะ ของเท่านี้นะ คือตอนนั้นขายดี ขายดี ดี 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 ไม่รู้จะว่า ไม่รู้จะว่าดียังไงนะคะ คือซื้อของที่ร้านส่งในเมือง เขาจนถามว่าที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ บอกว่าไม่ใช่ค่ะ เอามาขายของที่ร้านเลย โอ้โห แกบอกว่าซื้อเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็น อ่ะ ไปเรียนทำเค้กมาก็ยังไม่ค่อยสวย ตัดยังไม่ค่อยเท่ากัน นี่คือชิ้นเท่านี้สาขายสิบบาท แต่ขายได้ ขายหมด ขายดี <laughs> นะคะ สรุปว่าเค้กเนื้อเค้กที่ทำมาผ่านที่ไปเรียนโรงเรียนมาโอเคนะคะ ก็เริ่มมีการฝึกฝน เพราะว่าเค้กอะสาไม่ได้มาไปเรียนมาแต่แรกนะคะ ก็คือไปเรียนเพิ่มเอานะคะ ก็มีการลงคลาสบ้าง ไปเรียนจริงมาบ้าง เอามาปรับให้เป็นสูตรของตัวเอง มันจะกึ่งชิฟฟ่อนไหม มันจะกึ่งสปันไหม แต่เราทำงานเยอะๆนะคะ อ่า ชิฟฟ่อนมันไม่สะดวกสำหรับเรา สาเลยเอามันมามิกกัน ผสมผสานกันให้ได้เนื้อที่นุ่มแล้วก็ฟูนะคะ อ่า ในราคาที่เราขายคนชาวบ้านชาวบ้านแบบบ้านเราได้ในราคาสิบบาท นี่คือมีออเดอร์เขาอ่าขายของนะคะ มาสั่งไปเพื่อที่จะวางหน้าร้านควบคู่กันไป อ่า กล่องนี้สะสมแค่แปดบาท เขาเอาไปขายสิบบาทค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือออเดอร์ที่ร้านกาแฟร้านน้ำมาสั่งไปขายต่อนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นขนมปังอบ บราวนี่ เค้กกล้วยหอม ขนมเปี๊ยะ ขนมจีบ แล้วแต่ว่าสาจะว่างตอนไหนบ้าง คือตอนนั้นทำงานแบบบุกบั่นมากทุกคน คือแบบไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนเหมือนกัน บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็มันขายได้ไงทุกคน มันขายได้ มันขายง่าย มันขายหมด มีแรงที่จะทำแบบทำอะไรก็ได้ขาย แล้วไม่หนำซ้ำหน้าร้านตัวเองยังเอาไม่รอด ยังมีออเดอร์ที่เขาติดใจในรสชาติขนมนะคะ มาสั่งไปขายหน้าร้านต่อเนี่ยค่ะทุกคน คือวัน วันหนึ่งอ่ะ มันเยอะมากจริงๆนะ สาทำขนมแบบคือ บางคนคิดว่าเรามีโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ เราทำกันแค่สองคนแฟน ช่วงนั้นคือมาพักหลังๆแล้วที่เราเริ่มมาจ้างลูกน้องนะคะ คือเราทำแค่สองคนโดยการบริหารเวลาคือสาทำทั้งวันทั้งคืน ขนมอบสาจะทำกลางคืน ขนมโดนัทสาจะทำกลางวันนะคะ แล้วร่างกายมันเริ่มไม่ค่อยจะไหวไงทุกคน เออ มันไม่ค่อยจะไหวแล้ว มันไม่มีเวลานอน มันไม่มีเวลากิน มันไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะคะ ก็เนี่ยนะคะ เนี่ยเค้กเท่านี้ทุกคนเด็กๆมันชอบกันมากนะ เด็กๆแบบสักอนุบาลปหนึ่งปสอง พี่เขาขายดีมากเลยนะคะทุกคน สาก็เป็นผลพลอยได้นะคะ เออ เป็นผลพลอยได้กับเรานี่คือเค้กกล้วยหอมชิ้นละสิบบาทนะคะ คือสินค้าตัวนี้บอกว่าเมื่อก่อนสาใช้เป็นถ้วยเล็กๆๆๆแล้วเราไม่มีเวลาจะมานั่งถูก็เลยไปซื้อถ้วยจีบมาใหม่เป็นเบอร์ใหญ่นะคะ เอามาขายเพราะว่ามันสะดวกต่อการเราล้างแล้วเราไม่มีเวลาค่ะ ทุกคนที่แบบว่าจะมานั่งแพ็คแบบเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาเนาะทุกคน เออสาก็เลยอ่ะเอาเอาเป็นลูกใหญ่ก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าความนิ่มความนุ่มนะคะ เราค่อนข้างที่จะตีตลาดแตกกว่าคนอื่นนะคะ อันนี้ขออภัยรูปเท้านะคะ รูปเท้าก็สาไม่ได้ตัดออกนะ ทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือออเดอร์ ออเดอร์ร้านกาแฟแบบคละคละรวมๆกันนะคะ เอ่อ ส่วนมากสั่งนะคะ เขาสั่งแล้วสาจะไปส่งให้เขาถึงที่นะคะ ทุกคน ส่งให้ถึงที่เลย คือสาส่งเอง แฟนส่งเองนะคะ อาจจะมีสลับกันไปบ้างว่าแฟนบ้างสาบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนั้นก็คือแบบทำงานแบบบ้าคลั่งมาก เพราะว่าเราไปทำงานที่เกาหลีมาเหมือนเรากำลังมีแรงมีสปิริต แล้วตอนนั้นก็ไม่มีโควิดนะคะ ทุกอย่างดำเนินการไปแบบง่ายดาย ราบรื่น ดีนะคะ คือยอดขายสาสาบอกตรงๆกันทุกคนวันหนึ่งอะเงินหมื่นอะเงินหมื่นอะหาวันเดียวก็ได้ เงินหกเจ็ดพันภายในไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ แบบบางทีครึ่งเช้าสาเห็นเงินสามสี่พันแล้ว แล้วไหนเราวิ่งไปส่งอีกเราเห็นเงินอีก นี่คือพิซซ่าค่ะทุกคน พิซซ่าชิ้นละสิบบาท ชิ้นใหญ่มาก นุ่ม ไม่บางนะคะ แป้งที่ร้านสาจะหนานะคะ ก็คือลูกค้าเขาก็เห็นแล้วว่ามันคุ้มค่านะคะ มันคุ้มค่าต่อเงิน ต่อสิ่งที่เขาแลกเปลี่ยนมานะคะ คือตัวเนี้ยมันจะมีไส้กรอกหน้าไส้กรอกไก่ ปูอัดนะคะ พิซซ่าปูอัด คือลูกค้าที่ร้านสาส่วนมากจะมีอิสลาม มีพุทธนะคะ ที่ร้านก็เลยตัด ตัดทุกอย่างที่เป็นหมูออก เราจะไม่ใช้หมูเลยในร้านของเรา ทุกอย่างจะเป็นไก่หยองนะคะ เป็นปูอัด เป็นลูกชิ้นปลาหมึกหรืออะไรก็ช่าง แต่จะไม่มีหมูเลยนะคะ เพราะลูกค้าของสามีสองศาสนานะคะทุกคน เราเอาเพื่อความสบายใจของเขาด้วยนะคะ นี่คือพิซซ่าปูอัด ทุกคนดูแผ่นละสิบบาท นี่คือแผ่นละสิบบาทค่ะทุกคน ใหญ่กว่าหน้าสาทุกคน คือฝ่ามือมองไม่เห็นไปเลยนะคะ อ่า ผลตอบรับดีมากนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่สาภาคภูมิใจ สิ่งที่สาไปร่ำไปเรียนมา ถึงแม้ว่าสาจะต้องทิ้งมันไปเกาหลีเพื่อที่ไปหาเงินทุนมาเพื่อที่จะลากประคองในเศรษฐกิจนี้ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบเล็กๆมินิ อ่ะ ซื้อถ้วยจีบมาใหม่ เป็นสอง สองอันอีกนะคะ อันนี้ให้หน้าร้านเพราะว่าเหมือนกับมันดูเออสองลูกนะคะ มันก็ตกลูกละห้าบาท มันก็ดูเออซื้อง่าย คิดง่าย อย่างนี้เนาะ มันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดูแบบ อ่า เวอร์วัง หรือว่าอะไรมากมายนะคะ มันก็แบบดูแล้วเออพอจะกินได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ สิบบาทค่ะทุกคน แล้วลูกค้าการันตีมากนะคะ เรื่องเค้กกล้วยหอมที่ร้านสาวนิ่มมาก เพราะเราใช้กล้วยมากกว่าแป้งนะคะทุกคน บางคนอยากได้กำไรเยอะ เขาใช้แป้งเยอะกว่ากล้วย เพราะกล้วยมีราคาต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยหอมนะคะ บ้านสานี้คือถ้าไม่เข้าเมืองหวีหนึ่งห้าหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเข้าเมืองมาสาก็จะได้ราคาที่ถูกมาหน่อยนะคะ นี่คือบราวนี่ชิ้นละสิบบาท ขายดีอีกเหมือนกันค่ะทุกคน แต่สาจะทำบราวนี่หน้ากรอบนะ อืม นี่ก็เป็นออเดอร์ที่แต่ละวันที่สาเอาไปส่งร้านเขา คือหน้าร้านตั้งเสร็จเรียบร้อยเที่ยงของสาจะเดินทางไปตามร้านต่างๆที่เขาสั่งนะคะ แต่อันนี้แค่สองร้านนะคะ เท่านี้ขนมสองร้าน คือมันรับเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วสาก็รับแค่ เอ่อ เท่านี้ เพราะว่าสามีกำลังแค่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะหักโหมกันเกินไปนะคะ ก็เลยอ่ะโอเค ตอนนี้ขอขยับขยายแค่สองร้าน แล้วสาก็ช่วยแม่ค้าโปรโมทนะคะ ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองว่าวันนี้มีขนมที่ตรงไหนจุดไหนบ้างนะคะ ใครที่อยากกินไปอุดหนุนกันได้นะคะ อันนี้คือขนมเปี๊ยะ ที่ร้านสามีเปี๊ยะไข่ ไม่ใช่เปี๊ยะไข่ เปี๊ยะ อ่า ถั่วเหลือง เปี๊ยะเผือก นะคะ ถ้าเหมือนช่วงไหนที่ยอดน้อยเรามีเวลาทำไส้แล้วก็มีถั่วดำถั่วแดงมีบ้างมีมาบ้างนะคะ ถ้ามีเวลากวนไส้ อันนี้จะเป็นขนมจีบไส้สังขยาไข่โบราณ ตัวนี้มีเท่าไหร่ไม่เคยจะเหลือสักชิ้นเดียวนะคะ แบบลูกค้าซื้อทีแบบสี่สิบห้าสิบหกสิบแบบซื้อไปฝากคนเฒ่าคนแก่นะคะ แบบขนมเนี้ยคือ ได้รับความนิยมมากนะทุกคน อันนี้คือสายยอมรับเลยว่า แต่สาไม่ค่อยทำนะคะ เปี๊ยะกับจีบมันหลายขั้นตอนนะ มันเหนื่อยนะคะ ในการตีแป้ง นี่ขนมคือขนมปังที่ตั้งหน้าร้าน คือตั้งเท่าไหร่หมด ตั้งเท่าไหร่หมด ทุกอย่างไม่มีว่าจะเหลือนะคะ ถ้าเหลือเหลือไม่มาก เหลืออย่างละชิ้นสองชิ้น ชิ้นสองชิ้น เนี่ยค่ะ ขนมจีบทุกคนวันหนึ่งเท่านี้หมดนะ ปังพิซซ่าวันหนึ่งเท่านี้หมด หมดนะคะ หมด คือแบบ คือสาขายแบบสนุกมากทุกคนขายแบบบางทีไม่ได้คำนวณต้นทุนไม่ได้คำนวณกำไรเลยนะ <laughs> ว่าตัวเองได้เท่าได้ไหม ได้มากหรือได้น้อยอย่างเงี้ย เออ คือแบบทำให้มันสอดคล้องกับเศรษฐกิจไป เนี่ยค่ะ นี่คือยังไม่ ไม่ ไม่ตกเย็น ยังไม่ตกค่ำเลยนะคะ ประมาณช่วงบ่ายๆเอง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ แดดกำลังจ้า แล้วตอนนั้นร้านสาทำแบบ ไม่ค่อยจะลงทุนอะไรนะทุกคน คือป้ายก็ไม่ลงทุนอะไรก็ไม่ลงทุนนะ คือเอาฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาเลยค่ะทุกคน ซื้อตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาท เนี่ย แล้วมันก็แบบดีนะคะ พอพักหลังๆมาสาก็เริ่มไปซื้อป้ายทรงป้ายเซลล์มา คือให้มันดูโอเคกว่านี้นะคะ ก็คือ อ่า มันก็ยังไม่ได้ดีมากหรอกค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ยัง อ่า ดีกว่ามา มา มา มากกว่าเดิมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนั้นมีขายน้ำแข็งใสแล้วด้วยนะ น่ะ มีรางน้ำแข็งนะคะ เริ่มเสริม เสริม เสริม ขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะ ขนมเปี๊ยะสาจะทำไม่เยอะกับขนมจีบ ทำให้มันพอหมดวันต่อวัน วันต่อวันนะคะ ให้มันยังคงความกรอบนะคะ ให้มันยังคงความกรอบ คือรูปนี้มันจะโดนโควิดรอบที่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้หัดทำ เอแคร์ แต่จริงๆเขาเรียกชูครีมนะคะ แต่บ้านเราติด เอแคร์ กันนี่แหละ แล้วมันเป็นอะไรที่ไปเรียนมาแล้ว แต่ไม่มีเวลาทำ <laughs> นะคะ ไปเรียนมาแล้วแต่ไม่มีเวลาทำ เพราะว่างานมันรัดตัวหมดแล้วค่ะทุกคนนะ งานมันรัด รัดตัวหมดแล้ว จน มาเพิ่มโดนัทช็อกโกแลต ขายดีมาก เพื่อนๆคือแบบขายแบบไม่หวั่นไม่ไหวคือ ตายฉันต้องตายแน่ๆแล้วคือแบบทำไมลูกค้ากินกินได้ทุกวันเลยกินเออกินไม่หยุดแล้วขนมสาก็ไม่ได้ทำสวยมากนะทุกคนเพราะเราเริ่มหัดทำแรกๆเราเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเราก็ ยังลืมๆยังปรับตัวไม่ได้ยังงงๆกับมันอยู่นะคะก็คือนี่แหละค่ะ ก็หัดๆไปจนทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืออาชีพอ่ะอันนี้เริ่มสภาพดีๆดีขึ้นมาหน่อยนะคะก็คือหลังจาก เราไปเกาหลีประมาณปีหนึ่งเนาะมันก็แล้วสากลับมาอยู่บ้านอีกประมาณสามเดือนสี่เดือนคือมันห่างหายจากการทำไปฝีมือก็อาจจะตกไปนะคะ อ่ะ เริ่ม up level มาโดยการใส่ตู้กระจกบ้างให้มันดูน่ากินเพราะว่าขนมบางสิ่งบางอย่างมันเป็น อ่ามายองเนสนะคะก็เลยจะต้องใส่ตู้กระจกเพื่อความ ไม่ให้โดนลมนะคะไม่ให้มีฝุ่นเพราะว่าร้านสาอยู่ติดถนนใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นมันจะมาเกาะตรงมายองเนสได้อะไรได้ก็เริ่ม อ่า หาอะไรมาใส่บ้างนะคะเริ่มหาที่ปกปิดให้มันดูถูกสุขอนามัยมากขึ้นพอเราอยู่ข้าง ถนนเนาะเอ่ออันไหนที่มันยังพอมีฝาปิดอาสาก็ปิดอันไหนคุมถุงได้ก็คุมนะคะเนี่ยค่ะเริ่มใส่กล่องเริ่มอ่านึกถึง อ่า ขนม ด้วยนึกถึงคนกินคนทานด้วยนะคะก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากถาดมาเป็นอันนี้บ้างแล้วนะคะก็คือ อ่าสลับกันไปนะคะ อันนี้ก็ไส้ที่ขายดีที่สุดก็คือวานิลาเหมือนในรูปที่ให้เห็นเลยเพราะว่าวานิลานมอ่ะเด็กๆจะชอบกันมากนะคะคือต้องทำสองแถว อ่ารองลงมาก็จะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่พวกนี้คือจะขายดีมากนะคะ พักหลังมาโดนัทช็อกโกแลตใส่ถั่ว ขายดีนะคะ อ่า ปั้มปั้มเป๋อเป๋อทำไปนะคะทุกคนแต่มันก็ขายได้นะคะขายได้เออดีเลยแหละเออเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เราลองผิดลองถูกกันมาเนาะอันนี้สาก็พยายามทำให้มันหลายๆหน้านะคะหน้านั้นหน้านี้หน้านู้นสวยบ้างไม่สวยบ้างอันนี้ก็จะมีเรื่องปัญหาการละลาย coating นะคะเพราะว่า coating อ่ะมันต้องหายี่ห้อที่ อ่าละลาย ดีๆหน่อยนะคะเพื่อนๆยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์เป็นคนเป็นกำลังใจให้คนละ หนึ่งการติดตามนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ